สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องได้คุยกันกับพ่อทุยครับ เพิ่นฝันครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปดเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับแล้วมีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขสิมาตัวใดเนาะพอเพิ่นฝันเพิ่นก็อยากมาบอกสู่ฟังตอนแรกก็บ่ได้ตั้งใจสิคุยกันดอกพอดีนั่งกำลังกินบักหมี่อยู่นำกันอยู่เพิ่นก็เลยบอกสู่ฟังเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันความฝันของเพิ่นเพิ่นก็เว้าบ่ยาวดอกเว้าสั้นๆเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอามาสรุปอีกเทื่อนึงเพื่อทุกคนจะได้เข้าใจนะครับเนาะงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะก็เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอาคลิปเสียงของพ่อให้เว้าโอ้เอามาให้ฟังแต่ว่าเว้าสั้นๆนึงดอกพอเศร้าอัดคลิปยาวเลยบาดนี้จักเลขหยังต่อเลขหยังมาเลยก็เดี๋ยวสิมาสรุปให้เบิ่งว่าเลขของพ่อเพิ่นมีโตดังแหน่งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปดเลขพ่อทุยครับเดี๋ยวมาฟังคลิปเสียงนำกันครับอันใดก็ฝันเห็นหยังก็
ฝันเห็นงูฝันงูใหญ่แรงมันแขนนี่บ่ย่าน
โทรหาไผเด่น
ก็บ่ย่านเลยเพราะว่ามันจะกัดมันจะกัดมันถอยลงกันนี้
อืม
ไปหาผู้อื่นมันสิไปกัดผู้อื่นหมดเลยป่ะ
โทรหาไผ
อืม
มันสิมีหยังเนาะวะ
มักเลขตัวใด
มาเลขสิบสี่
ฝันเห็นงูว่าซั่นแต่เด็กน้อยฝันเห็นงูอยู่บ่ว่านี่
บอกแล้วมันอืม
มันเขาบอกเลขเนาะ
อืม
เขาให้โชคเดี๋ยวนี้
อายุติเถืออายุเป็นหลักนะ
เขาให้เจ้าของมาสิบสี่แล้วว่ามันมัก
เลขมากมันบ่เนี่ยสิบสี่เออคืออ่ะก็ได้ฟังแล้วเนาะคลิปเสียงพ่อเพิ่นครับพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วก็มีงูโตใหญ่มาพันแขนเพิ่นสิมากัดเพิ่นแต่ว่างูบ่กัดงูผัดออกจากแขนเพิ่นสิไปกัดผู้อื่นบัดนี้เลขที่พ่อมักก็คือหนึ่งสี่ครับเลขที่พ่อมักก็คือหนึ่งสี่อายุพ่อทุยห้าสิบสองปีครับอายุพ่อทุยห้าสิบสองปีเลขพ่อเพิ่นมักตัวเดียวเม็ดเดียวก็คือหนึ่งสี่ครับหนึ่งสี่บัดนี้หลังจากที่อัดคลิปกันแล้วเพิ่นก็ว่าอย่าถิ่มเลขทะเบียนรถพอเด้อเพิ่นว่าอย่าถิ่มเลขทะเบียนรถพอเด้อเลขทะเบียนพอเพิ่นหกห้าสี่สี่เลขทะเบียนรถเพิ่นหกห้าสี่สี่ห้าสี่สี่เคยออกมาแล้วตรงๆทะเบียนรถเพิ่นเพิ่นว่างวดนี้บ่แน่อาจสิออกอีกก็ได้แต่ว่าไอ้ มันสิออกเป็นตัวใดแค่นั้นล่ะ เพิ่นว่าจังซี่นะ เลขทะเบียนเพิ่นหกห้าสี่สี่ แล้วก็เลขที่พ่อเพิ่นมักในฝันก็คือหนึ่งสี่ตัวเดียวเม็ดเดียว อายุพ่อเพิ่นห้าสิบสองปี อันนี้คือบ่าวหน่อง ไอ้ได้คุยกันกับเพิ่นกะเพิ่นก็เว้าสั้นๆละ หลังจากเว้าแล้วก็เว้าเรื่องเลขกันต่ออีก เพิ่นก็เลยว่า ลองเบิ่งเด้อบ่าวหน่องอย่าถิ่มเลขทะเบียนรถพอเด้อหกห้าสี่สี่ เพราะว่าเพิ่นว่าวันศุกร์มันออกมาแล้วหกห้า เหลือห้าสี่กับสี่สี่หกสี่ ยังบ่ทันออก เพื่อมันมาออกเพิ่นว่าจังซี่อ่ะจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางครับบ่าวหน่องก็บอกบ่ได้ครับว่าเลขมันสิมาตัวใดแต่ว่าพอเพิ่นบอกสู่ฟังบ่าวหน่องก็เลยอยากเอามาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟัง ก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่ง หนึ่งสี่ตัวเดียวเม็ดเดียวครับ พอทุยครับฝันว่างูขึ้นแขนงูพันแขนว่าซั่นเถาะงูพันแขนสิมากัดเพิ่น แต่ว่าบ่กัด มันก็มันก็หลุดออกจากแขนเพิ่น แล้วก็ มันสิไปกัดผู้อื่นเพิ่นว่าจังซี่แต่ว่าตัวเฮาเองน่ะมันบ่กัดเพิ่นว่า อ่ะจักสิฝันดีฝันแม่นฝันได้โชคบ่อันนี้ก็บ่ฮู้แต่ว่า บ่เลขตัวใดก็สร้างแต่ว่าเพิ่นนั่นว่ามักหนึ่งสี่แห้งว่าซั่น หนึ่งสี่นี่มักแห้งเป็นเลขในใจเลยเป็นเลขมักเลยว่าซั่น หรือว่าอาจสิได้โชคก็ได้ เพิ่นว่าเดี๋ยวสิลองเอาไปให้ลูกเพิ่น ซื้อเพื่อนบ้านเบิ่งเพื่อได้โชคเพิ่นว่าจังซี่นะอ่ะก็บ่แน่คือกันเนาะอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับผม ผู้ใดได้ฟังคลิปบ่าวหน่องแล้วถ้าผู้ใดมักเลขที่บ่าวหน่องลงให้ อยากซื้อนำซื้อรับถ้าผู้ใดบ่มักก็เอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆบ่าวหน่องลงคลิปก็บ่ได้บังคับว่า ต้องมาซื้อเลขบ่าวหน่องเด้อบ่าวหน่องลงให้ต้องบังคับให้ซื้อบ่าวหน่องบ่เคยบังคับนะครับบ่าวหน่องลงไว้ให้เป็นตัวเลือกให้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะบ่าวหน่องก็บอกบ่ได้บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ว่าเลขมันสิมาตัวใด ก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งแต่ว่าเลขต่องวดของบ่าวหน่อง บ่าวหน่องให้ไว้ก็คือแปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ดกับเก้าสามหก เก้าหกสาม หกเก้าสามประมาณนี้หกกลับเพราะว่าส่วนมากบ่าวหน่องสิซื้อเป็นหกกลับบ่าวหน่องสิบ่ซื้อโต๊ด บ่าวหน่องสิซื้อเป็นหกกลับไปเลยเพราะว่าหยัง มันปีนมาตัวใดตัวหนึ่งมันก็ได้โชค ก็ได้สามตัวตรง ประมาณนี้แหละครับ นะจะได้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาไปกับ พ่อทุยครับ แล้วก็คลิปอื่นๆที่บ่าวหน่องลงเดี๋ยวมี หลายคนนะครับเริ่มส่งเลขมาให้แล้วก็เดี๋ยวบ่าวหน่องสิ มาเว้าให้ฟังมาอธิบายให้ฟังอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ เมื่ออาจจะได้บางคนก็อาจจะได้ อัดคลิปเสียงแบบนี้บางคนก็อาจจะบ่ได้อัดคลิปบางคนก็อาจจะเว้าสู่กันฟังเลยเพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่อยากให้ได้เสียงเพิ่นลงนำเด้ แม้แต่หน้าตาก็ยังบ่เห็นเสียงเพิ่นเองก็ยังบ่อยากให้ คนได้ยินก็มีคือกัน เพราะว่าหยัง เพราะว่าบางคนเพิ่น เพิ่นย้านคนถาม เพราะว่าอาจจะมีคนหูจักกันกับเพิ่นและเพิ่นก็ย้านคนถามอิหยังประมาณนี้ เพิ่นก็เลยก็เอา ตามสิทธิของเพิ่นครับบ่าวหน่องจะไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของใคร แค่เพิ่นบอกฝันให้ฟังบ่าวหน่องก็ดีใจแล้วครับ อ่ะมาย้ำเลขพ่อทุยอีกรอบนึงครับผมหนึ่งสี่ เลขพ่อทุยมักแล้วเว้าอยู่ว่าเศร้าเว้าอยู่เบิดมือคือหนึ่งสี่ อายุพ่อเพิ่นห้าสิบสองปี และก็เลขทะเบียนรถพ่อเพิ่นหกห้าสี่สี่เพิ่นว่าอย่าถิ่มให้ซื้อไว้นำแน่ถ้าผู้ใดมักหกห้าสี่สี่ ก็บ่แน่เด้ เลขเบิ่นมันอาจสิมาก็ได้ มันอาจสิมาสี่สี่หก สี่สี่ห้า มันก็เป็นไปได้เบิดครับ ก็ลองซื้อติดๆแบบเบิ่งเอาสิก็ได้จ้ะ ซื้อเลขหนึ่งสี่ สี่ห้า หนึ่งสี่สี่หก ลองมั้งครับ อันนี้คือบ่าวหน่องเป็นแนวทางให้ กับบ่แน่ได้อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดเด้แม่นบ่ หนึ่งสี่ สี่ห้าหนึ่งสี่สี่หก ถ้าผู้ใดมักซื้อเลขชุดนะ เอาไว้จะไปซื้อเลขชุดเด้อ บอกแล้วได้ <laughs> บ่าวหน่องก็สิซื้อไว้คือกันล่ะ เพื่อพอเพิ่นมาให้โชค เนาะเพื่อนบ้านมื้อนี้เนาะอิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับแต่จังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปด บ่าวหน่องก็ลงไว้ให้เป็นแนวทางนะครับเนาะคิดสิได้ก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนคิดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาครับ ศรัทธามีบารมีเกิดหลวงปู่สวงให้โชคทุกคนแน่นอน ตาไคให้โชคแน่นอนครับผมแต่ขอให้เราศรัทธาด้วยใจจริงครับ ถ้าบ่าวหน่องได้เลขมากบ่าวหน่องสิลงให้เบิ่ง ให้หมดทุกคนนะครับเนาะเพื่อทุกคนจะได้ไปหาตัวเลขมา ไว้ประกอบเบิ่ง คิดสิได้สมหวังดังปรารถนาเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ อยู่นำกันไปนานๆนะครับเนาะบ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคนเลยครับเลขบ่าวหน่องแปดศูนย์เจ็ดนะครับแปดศูนย์เจ็ดกับ สาม หกเก้าสามก็ได้ ในภายในหกกลับนี่แหละแปดศูนย์เจ็ดหกกลับแปดเก้าสามหกกลับ ลองมึงครับเพื่อเขามีโชคได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านไปนำกันก็ขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับ